Three, two, one.
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สอง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในการผลิตสื่อดิจิทัลเพื่อการประชาสัมพันธ์และสื่อการสอน โดยมีนายมนัสเจียมภูเขียว ผอ.สป.ชัยภูมิเขต สอง เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ มีนางสุภลักษณ์ไปนานผอ.กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกล่าวรายงาน มีเจ้าหน้าที่ ไอ ซี ที เป็นวิทยากรอบรม และมีเครือข่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนในสังกัดเข้ารับการอบรมออนไซต์จำนวน ห้าสิบ คน ณ หอประชุมสายทองสายทานธรรมสป.ชัยภูมิเขต สอง
ครับอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตขัดข้อง
สู้ทุกวันไม่หวั่นไหว ทุ่มเทใจให้การศึกษา สานฝันสร้างอนาคต
แอปพลิเคชันที่มีลักษณะคล้ายกันนะครับก็คือ Gemini
ยืนหยัดทำเพื่อพวกเรา
G E M I
รอบรู้เสมอโปรดธรรมดา